สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หมวยจะมาชวนพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลายดอกกุหลาบบัวแก้วค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลย แบบนี้นะคะ ตรงกลางเกสรจะเป็นทรงคล้ายๆดอกบัวนะคะ อันนี้ มือใหม่ทำได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นตาละคังค่ะ สิบสองมิลเบอร์สอง เราใช้สองคู่สีนะคะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาท ส่วนอันนี้กรรไกรซิกแซกค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะเพื่อนๆ ความยาวค่ะ สี่สิบเซนค่ะ แล้วตัดปลายนะคะ สองฝั่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะจับด้านหนึ่งให้เสมอกันค่ะ แล้วพับลงมานะคะ สิบเอ็ดเซนค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ เราจะพับลงมา สิบเอ็ด เซน จุดที่เราพับนะคะ จะกดบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นฐานสี่นะคะ โดยที่เราจะให้เส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นฐานสี่กันนะคะ เราจะถือเส้นที่หนึ่งไว้ เส้นที่สองเราจะสลับสีนะคะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่งเลยค่ะ เส้นที่สามเราจะคล้องจากด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนเลย เส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดผ่านช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ ให้ออกมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำปลายของเส้นที่สามวกออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่สี่นะคะ กลับเข้าไปให้ชิดเลยค่ะ พร้อมกับดึงเส้นที่หนึ่งตามลงมา เสร็จแล้วเราจะดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาเหรียญบาทมาวางเลย แล้วทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้ริบบิ้นทั้งสี่มุมค่ะ เริ่มจากทางด้านขวาพับไปทางด้านซ้าย ด้านล่างพับขึ้นด้านบน ด้านซ้ายนะคะ พับมาทางด้านขวา ด้านบนนะคะ เวลาเราพับเรามาจะสอดณจุดนี้นะ เราจะนำมาสอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ กดบีบได้เล็กน้อยนะคะ จะได้แบบนี้ แล้วเราจะพลิกกลับด้านนะคะ ทำการล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งโดยใช้เส้นสั้นทั้งสี่มุมเลยค่ะ ตรงนี้เรากดนิดนึงนะ การริบบิ้นสไลด์นะคะ พับสอดทั้งสี่มุมเลยนะ เส้นสุดท้ายค่ะ อ่าพอตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วให้เราพลิกกลับด้าน เราจะพลิกกลับด้านนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ริบบิ้นด้านบนก่อนอันนี้จะขอเก็บไว้นิดนึง จับริบบิ้นพลิกไปทางด้านหลัง นิ้วชี้ประคองไว้ค่ะ ปลายริบบิ้นพับลงมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราจะพลิกริบบิ้นกลับด้านให้ไขว้กันลักษณะนี้นะคะจะไขว้กันแล้วค่อยๆนำปลายค่ะมาสอดด้านข้าง ตัวเขาเองนะ แบบนี้นะคะริบบิ้นจะออกมาเป็นลักษณะไขว้กันอย่างนี้นะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะแบบนี้นะ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านบนจับพลิกไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นพับลงมาด้านหลัง แล้วพลิกริบบิ้นกลับด้าน นะคะแล้วค่อยๆนำปลายมาสอด แล้วดึงค่ะ มีกลีบที่สองแล้วนะ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านบนนะคะจับพลิกไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นพลิกลงด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพลิกริบบิ้นกลับด้าน แล้วค่อยๆนำปลายมาสอดด้านข้างค่ะ เส้นที่สามนะ หมุนนะคะ ตอนนี้เส้นบนนะคะจะมีเส้นสีขาวกับเส้นสีชมพูเราจะเอาด้านบนนะคะสีขาวมาเก็บไว้ใช้เส้นสีชมพูนะคะ จะพลิกมาทางด้านหลังนะคะแบบนี้ และพลิกริบบิ้นลงไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราจะพลิกริบบิ้นกลับด้าน แล้วก็สอดค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะได้แบบนี้แล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะทำตรงเกสรตรงกลางนะคะ แบบนี้นะตรงบัวตรงนี้นะคะตรงกลีบคล้ายๆบัวนะ เราจะยกริบบิ้นนะคะลักษณะนี้ค่ะจับยกขึ้นแบบนี้นะคะทั้งสี่เส้นโดยที่เริ่มจากทางเส้นด้านซ้าย แล้วก็มาเส้นด้านล่างแล้วก็มาเส้นด้านขวาแล้วเส้นสุดท้ายคือเส้นด้านบนนะคะ เราจะจับริบบิ้นด้านซ้ายเนี่ยยกมาอย่างนี้ก่อนแล้วด้านล่างนำขึ้นมาทับค่ะ เส้นต่อไปเส้นด้านขวาก็นำขึ้นมาทับ เส้นสุดท้ายค่ะเส้นด้านบนเราจะค่อยๆนะคะเบี่ยงเขาแล้วก็มาทับแบบนี้นะคะ จะเป็นสี่เส้นเลยนะเสร็จแล้วจุดนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอามือมาจับนะคะมือขวามาจับแทนนะคะโดยที่เราจับแล้วเราจะค่อยๆรวบให้เขาอยู่ในระนาบเดียวกันนะ แบบนี้นะคะเราจะจับแล้วให้เขาค่อยๆอยู่ในระนาบเดียวกันนะ แล้วเราจะทำการนะคะหมุนนะคะโดยหมุนมาด้านซ้ายสองครั้งนะคะ สองครั้งอ่าหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ หมุนครั้งที่หนึ่งจับฝั่งนี้ตามมานะ อ่าหมุนครั้งที่สองค่ะแล้วก็จับหมุนตามมานะคะริบบิ้นที่เหลือนะ เสร็จแล้วริบบิ้นเราจะมาฝากไว้ที่มือซ้ายแบบนี้นะ ฝากไว้ที่มือซ้าย แล้วเราจะนำริบบิ้นที่เป็นอยู่เส้นด้านบนนี้ค่ะ จับมานะโค้งตามริบบิ้นตามแนวอย่างนี้ เสร็จแล้วเราจะหงายริบบิ้นนะท่านี้นะอันนี้โค้งตามแนว หงายริบบิ้นแล้วสอดค่ะ จุดสอดนะคะก็คือจาก เส้นแล้วก็มีกีบแล้วตรงนี้จะมีช่องสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมาสอดตรงช่องสามเหลี่ยมตรงนี้ตรงๆลงมาเลย เวลาสอดเราจะใช้นิ้วก้อยนะคะกระดกตรงมุมแหลมตรงเนี้ยนิดนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวปลายมันจะมุดเข้าไปนะคะพอกระดกแล้วเนี่ยเราก็จะเห็น ริบบิ้นที่เราสอดออกมานะ ก็จะทำการดึงแบบนี้นะคะดึงให้กระชับแบบนี้นะ อ่าเสร็จแล้วเราจะหมุนไปทางขวานะคะ ทำแบบนี้ไปเลยค่ะทั้งสี่เส้นนะ ริบบิ้นโค้งลงมาแล้วสอด กระดกปลายนิดนึง เส้นที่สามค่ะ จับริบบิ้น อย่างนี้นะแล้วสอด เส้นสุดท้ายค่ะ จับริบบิ้นตามแนวนะคะ แล้วก็สอด อ่าตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวเราจะจับริบบิ้นนะคะอันนี้คือริบบิ้นด้านล่างนะคะ เราจะเอาริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังนะแบบนี้นะริบบิ้นจับโค้งไปด้านหลังแล้วเราจะมาสอดนะคะก็คือหลังหลังเส้นของเขาเองนะคะเส้นสีชมพู เนี่ยเราจะสอดข้างหลังเขาเองเลยนะคะ เวลาแต่เวลาก่อนที่จะสอดขึ้นไปเนี่ยเราจะเอานิ้วชี้นะกดตรงสีชมพูตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะสอดขึ้นไปนะคะเราจะเอานิ้วชี้นะคะกดตรงเนี้ยกดตรงที่เป็นตรงนี้ของเขานะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราดันปลายริบบิ้นออกเนี่ยเขาจะ สไลด์ตามออกมานะอ่าเราจะเอานิ้วชี้กดไว้ก่อน แล้วก็ดันริบบิ้นขึ้นไป ริบบิ้นก็จะออกมาตรงกลางนะคะก็คือเป็นการย้อนริบบิ้นออกมานะคะ แล้วเราจะค่อยๆดึง ตัวริบบิ้นให้เสมอกับ ขอบของฐานนะคะตรงนี้นะ ก็จะทำแบบนี้นะคะทั้งสี่มุมเลยนะ นี่นะคะหมุนนะคะริบบิ้นด้านล่างจับ งอกลับขึ้นมานะคะเพื่อที่จะสอดด้านหลังเขาเองนะคะสอดตรงฐาน ก่อนจะสอดเราจะเอานิ้วชี้กดไว้นะคะแล้วก็สอด เขาก็จะออกมาด้านตรงนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงเวลาดึงแล้วก็จะมามองว่าเขาเสมอขอบฐานไหมแบบนี้นะคะ ทำไปเลยทั้งสี่มุมค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ อย่าลืมนะต้องเอานิ้วชี้ดันไว้นะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวกีบจะสไลด์ตามออกนะคะ อ่าพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้ริบบิ้นทางด้านฝั่งซ้ายก่อนนะอันนี้เราจะมาเก็บไว้นิดนึง เก็บริบบิ้นไว้นิดนึง เราจะใช้ริบบิ้นด้านซ้ายจับพลิกไปทางด้านหลัง นะคะเสร็จแล้วริบบิ้นก็จับพลิกไปด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็สอดเวลาสอดก็เข้าจุดเดิมค่ะตรงนี้ เราก็จะสอดตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็เราก็จะเอานิ้วนะคะกระดกปลายกีบด้านล่างเหมือนกันค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมุดเข้าไปในกีบนะคะ แล้วค่อยๆดึง กีบเราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะ อ่า หมุนนะคะ ริบบิ้น ทางด้านซ้าย จับบิดไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นโค้งไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สอดค่ะ อันเนี้ยสังเกตดูมันจะมีอยู่สองกลีบตรงนี้นะคะเราจะสอดเข้าตรงกลางนะคะแล้วก็ดันลงไปนะ สอดเข้าตรงกลางแล้วดันลงไปนะคะ ก็จะได้กลีบที่สองแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหมุนนะคะ กลีบที่สามจับริบบิ้นพลิกไปทางด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สอดค่ะ กลีบที่สามนะ หมุนค่ะ ริบบิ้นทางท้าย ริบบิ้นด้านซ้าย จับพลิกไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นพลิกไปทางด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วสอดค่ะ ตอนนี้พอเราเสร็จแล้วเราก็จะมาดูตกแต่งดูว่ากลีบไหนอาจจะยังหลวมไม่กระชับเราก็จะดึงต่อได้นิดนึงนะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะทำการตัดปลายเลยค่ะ โดยใช้กรรไกรนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกกุหลาบนะคะ บัวแก้วนะคะ ของเรานะ สวยๆ สวยงามมากเลยนะคะ แบบนี้นะทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ